อุ้ย
ไม่เกี่ยวกับล่อจักจั่นจักจั่นบอกใช้คำว่ากูในใจ
อืม
กูไปต้องนานแล้ว
เอาเขาไม่ได้ทำธุรกิจเหรอคะ
ไม่ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับแมลงจักจั่นแต่ประการใดฮะแต่เหตุการณ์นี้เปิดเพื่อให้เพื่อนบ้านรำคาญใจ
เอ้า
เกิดเปิดเพราะอะไรเหตุการณ์นี้มีคนมาร้องเรียนก่อนร้องเรียนเพราะอะไรเพราะว่ามันดังลั่นซอยมันไม่ได้ดังแค่ภายในบ้านเหตุการณ์ก็เลยเกิดขึ้นว่าคนที่อยู่ในบ้านใกล้เรือนเคียงซึ่งเป็นบริษัทดังนั้นอยู่ไม่ได้อยู่ขนาดไหนคือเวลาคุยกันเนี่ยเสียงมันจะจุดๆๆๆเหมือนหลอนอยู่ในหูเพราะเสียงมันดังล้นหูมาจริงๆคุณธนพัฒน์ศรีนวลอายุ55ปีแกเป็นผู้จัดการของบริษัทแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ติดกันกับบ้านที่เปิดเสียงจักจั่นเนี่ยก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซอยวัดศรีวารีน้อยอยู่ที่สมุทรปราการมาร้องขอความเป็นธรรมและมาร้องฟ้องให้กับทนายเนี่ยดำเนินการด้วยนะฮะร้องกับดร.เกรียงศักดิ์พินทุสรศรีเป็นทนายความเพราะว่าถูกบริษัทซึ่งเป็นลานพักตู้คอนเทนเนอร์
อืม อืม
ติดกันคือธุรกิจใหญ่ทั้งคู่ไอ้ส่วนหนึ่งอ่ะเป็นลานพักตู้คอนเทนเนอร์แต่คนไม่ได้ค่อยมีหรอกแต่มีแต่ตู้คอนเทนเนอร์แต่อีกฝั่งหนึ่งที่ไปร้องน่ะมีบริษัทคนงานอยู่มีพนักงานอยู่มีเจ้าหน้าที่อยู่และทุกวันจะเจอเสียงดังแบบจักจั่นเฮ้ยมันแค่จักจั่นฟังสบายหูแป๊บเดียวเข้าใจแต่มันดังแบบเนี้ยทั้งวันดังทั้งคืนและดังเล็กๆไม่เท่าไหร่ฮะเขาติดลำโพง
อือหือ
ตั้งแต่โยงมาจากข้างในนะ
ขยายไปอีก
ขยายมาอีกฮะจากลำโพงในบ้านหน้าบ้านซ้ายขวาแล้วลามมาถึงต้นไม้เฮ้ยเปิดล่อใครเปิดให้คนได้ยินกันทั่วหน้าเปิดแบบนี้มา3
อืม
เดือนกว่าๆแล้วไม่ไหวแล้วนี่จะบินอยู่แล้วฟังจนจะบินอยู่แล้วไม่ไหวฮะรับไม่ไหวตอนเนี้ยพอเข้าไปใกล้ๆพยายามจะเข้าไปถามไถ่นอกจากเปิดเสียงลำโพงแล้วเขามีกล้องวงจรปิด
อืม
อ๋อ
และเขาจะเอากล้องวงจรปิดมาฟ้องคนที่บุกรุกเข้าไปไอ้ทางนี้เขาบอกเขาไม่ได้บุกรุกเขาแค่อยากจะรู้ว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่าทำไมถึงต้องเปิดเสียงจักจั่นดังทั้งวันดังทั้งคืนแบบนี้เดี๋ยวฟังจากคุณธนพัฒน์ฮะ
แล้วมีเหตุผลอะไรหันหน้ามาทางเรา
ผมว่าน่าจะยั่วยุอารมณ์ครับ ดูแล้วให้เกิดไปมาเขาก็ถามทุกคนว่าเสียงอะไรมันไม่ดังจริงเราก็บางทีเราก็เรียกว่าสงสัยเสียงจักจั่น
ให้เกิดเรื่องให้มีเรื่อง แต่ตอนนี้พี่ทนไม่ไหวแล้วเพื่อลูกน้องก็ไม่ได้หลับไม่นอนกันแล้วคนมาก็เหมือนกับกล้องส่องมาที่ไม่ถูกต้องนะครับ
คุณธนพัฒน์เขามีไซต์คนงานพอไปถามคนงานคนงานบอกหนูไม่หลับจริงๆหลับไม่ลงจริงๆมีแต่เสียงจักจั่นทุกวันเนี้ยไม่กลัวผีแล้วกลัวแต่จักจั่นมันหลอนอยู่ในหูแต่ว่าทนายเกรียงศักดิ์บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้สามารถฟ้องแพ่ง
อืม
และพาณิชย์ได้
อืม
ฟ้องดำเนินคดีตามกฎหมายได้ซึ่งเบื้องต้นรวบรวมข้อมูลหลักฐานซึ่งหลักฐานเยอะอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวก็จะมีการฟ้องบริษัทที่เปิดเสียงจักจั่นดังทั้งวันทั้งคืนต่อไปฮะนี่คือพฤติกรรมที่ค่อนข้างแปลกประหลาดนะครับ
เอองงอ่ะเขาทำเพื่ออะไร
อืม